สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราก็จะมาตีกิวครึ่งแรกกัน สัปดาห์นี้เนาะเป็นสังหารเอสปาด้าได้ damage เพิ่ม 3 เท่า ระวังติดอ่อนแรงการโจมตีสีแดง หรือตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีแดงได้เนี่ยจะโดนหั่น damage เนาะเหลือ1ใน2แล้วก็ตัวละครสีฟ้าเนี่ยจะได้ damage เพิ่ม 2 เท่า ถ้าไม่ตายโดนหั่น damage เหลือ1ใน2เหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้เนาะเกมเนี่ยเขาได้อัปเดตระบบใหม่มาก็คือ top 10เนาะของตัวละครที่คนใช้กันเยอะๆเนาะเรามาดูว่ามันแนะนำอะไรเราบ้าง อันนี้สำหรับตัวละคร ที่เขานิยมนำมาเล่นมือนะ นำมาแบบเราเป็นคนควบคุมอันดับหนึ่งเนาะเขาให้เป็น อุ่น เราก็จริงๆเราก็สามารถเอาข้อมูลจากตรงนี้เนี่ยมาใช้ก็ได้เนาะว่าแบบคนเขา ค่อนข้างใช้ตัวละครเหล่านี้เยอะ หรือตัวละครเราอาจจะมีตัวนี้หรือไม่มีตัวนี้เลยเราก็อาจจะมาดูตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้เนาะเป็นแบบแนวทางบางทีเผื่อเราแบบตัวนี้ใช้ดีไหมเนี่ยแล้วเผื่อแบบเห็นเขาใช้พอดีเราก็ใช้ตามเขาก็ได้เหมือนกันนะนี่ ส่วนตัวละครที่อันนี้เขาบอกว่า เป็นตัวละครที่เป็นตัวปล่อยบอทเนาะ ก็จะมี ประมาณหน้าตาแบบนี้ แน่นอนเนาะส่วนใหญ่ตัวที่เขาเอามาปล่อยบอทที่นิยมก็มักจะเป็นตัวที่ให้ buff เนาะหรือว่าเป็นตัวที่เน้นเอามาลงกิลอยู่แล้วอย่างพวกกุลหรืออะไรอย่างงี้เนาะก็เราก็สามารถมาดูอีกก็ได้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่ประมาณนึงนะ สำหรับ ใครที่คิดไม่ออกจริงๆว่าตัวนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะอย่างอันนี้ก็อาจจะมีแบบบางคนเอาถึงขั้นว่าแบบเอาเมสซี่มาใช้เอาลูเคียหรือเอาโกะอะไรเงี้ยคือเอาตัวแบบอาจจะเป็นแค่สังหารอารันคาอย่างเดียวไม่ได้เป็นสังหารเอสปาด้ามาใช้ก็มีเนาะก็ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูตัวละครโดยภาพรวมก่อนละกันเนาะ ถ้าสำหรับสังหารเอสปาด้าฟ้าเนี่ยจริงๆตัวละครมีหน้าตาแค่นี้เนาะค่อนข้างตัวละครมีน้อยมากๆซึ่งตัวละครเมื่อกี้ที่เราเห็นเนาะเป็น10อันดับที่เขาเอามาคนนิยมเอามาแบบเล่นมือแล้วก็ปล่อย auto เนี่ย มันจะมีแบบพวกสังหารนอกเหนือจากนั้นเพิ่มเข้ามาด้วยเหมือนกันเพราะว่าตัวละครมันยังน้อยมากๆตัว buff เองก็มีแค่ยูกิโอะซึ่งยูกิโอะก็ไม่มีโล่ด้วยก็เลยเป็น buff ที่อาจจะไม่ได้ work มากเนาะ ตัวละครตัว main เนาะก็อันดับหนึ่งที่เขาบอกเลยก็คืออุนฟ้าเนาะถ้ามีเนี่ยไงอุนฟ้าก็ดีที่สุดอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นตัวรองลงมาก็อาจจะอุโนะนะหรือซุยฟงอุโนะนะเนี่ยจริงๆเป็นตัวตีกิลที่เขาออกมาแบบรู้สึกจะมีอาบิตีกิลด้วยนะแต่ว่าน่าเสียดายตรง gameplay เขามันเลยค่อนข้างใช้ได้ยากไปสักหน่อย ก็เลยไม่ได้ดีมากนัก ส่วนซุยฟงเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นตัวสังเวียนเนาะก็เลยไม่ได้เหมาะกับการตีกิลขนาดนั้นแต่ก็พอใช้ได้ถ้าจะใช้จริงๆก็พอไหว ส่วนตัวอื่นเนี่ยอย่างอาปาร์ตเองเมื่อกี้ก็มีคนใช้เหมือนกันเนาะแต่ว่าอาปาร์ตเนี่ยจะค่อนข้างบอกเลยว่าเบา เพราะว่าตัวละครมันเก่าแล้วเนาะออกมาค่อนข้างนานมากๆแล้วเหมือนกันก็เลยค่อนข้างบอกเลยว่าเบาขนาดเราเคยใช้เขา 5/5 ตีแค่ hard เนี่ยเรายัง ไม่ค่อยจะจบเลยเนาะเพราะฉะนั้นค่อนข้างลำบากอยู่สำหรับอาปาร์ตนะ ส่วนตัว main อื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้แนะนำนะสำหรับแบบมายุริหรือนานาโอะนานาโอะเนี่ยไม่ได้เหมาะมาเป็น main ขนาดนั้นเพราะว่าถ้าสองเขาเป็น buff เนาะซึ่ง buff มันรี skill นานก็ไม่ค่อยเหมาะ ส่วนมายุริเองก็ไม่ได้แรงอะไร ธรรมดา มีดีอย่างเดียวคือถ้าไม้ตายเขาสามารถแบบพอเรากดใช้ปุ๊บเขาเกิดตายเกิดได้1ครั้งแค่นั้นเลยส่วนนอกนั้นก็ไม่ได้มีตัวเป็น main เหมาะสักเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อกี้เนาะใน top 10เขามีคนใช้อุนนี้มาเป็น main ด้วยเนาะสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครจริงๆนะก็พอใช้ได้นะสำหรับการเอาตัวสายตีปกติมาเป็น main ก็พอใช้ได้ ในส่วนของตัว sup เนาะก็จริงๆแนะนำอุนกับอาบิรามาเนาะ2ตัวละครนี้เลย เพราะว่าเป็นตัวที่มี ability skill ทั้งคู่เนาะแล้วก็อุนเนี่ยจะดีกว่าตรงที่ว่าเขาแรงกว่านะเขาได้ ATK 80 ถ้าติด ATK ได้เขาแรงกว่าอาบิรามา แต่อาบิรามาเนี่ยมันแรงประมาณหนึ่งอยู่แล้วด้วยตัวเขาเองโดยที่ไม่ต้องมาลุ้นเนาะแต่อุนเนี่ยค่อนข้างต้องลุ้นประมาณหนึ่งแล้วถ้าเราใช้ main เป็นอุนฟ้าด้วยเนี่ยก็ต้องมาแย่งกันติดสถานะด้วยก็อาจจะ ลำบากเหมือนกัน ถ้าอาบิรามะเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องของสถานะมาเกี่ยวมันทำให้อุนฟ้าเนี่ยถ้าเราใช้เป็น main เนี่ยมันก็สะดวก อีกตัวหนึ่งที่ดีก็คือยูกิโอะเนาะยูกิโอะเนี่ยเป็นตัวละคร buff แล้ว buff เขาเป็น super buff ด้วยดีมากๆแต่ติดอย่างเดียว ไม่มีโล่ และตัวยูกิโอะเองก็จากการประสบการณ์เราใช้เนาะค่อนข้างตายง่ายเหมือนกัน อยู่ไม่ค่อยจบบางทีเพราะไม่มีโล่ด้วยหรือไงไม่รู้ทำไมแบบตายเร็วมากบางทีก็แบบหัดแบบ wave 3อะไรเงี้ยก็ หลับแหละ หรือบางคนเขาเอามา buff อย่างเดียวเนาะอย่างเมื่อกี้ก็จะมีพวกฮิเมเมด มีเนลคริสต์มาสหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันเอามาแบบเน้นใช้ buff อย่างเดียวก็ได้ แต่ตัวละครมีแค่นี้จริงๆเมื่อไหร่จะเพิ่มมาก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกันเดี๋ยวเรามาดูประวัติเดิมเนาะประวัติเดิมแล้วเราใช้เป็นอุ่น2อุ่นเนาะแล้วก็เป็นเนลคริสต์มาส มา buff แล้วก็ไฮโลจริงๆเรามียูกิโอะนะแต่เราไม่ใช้เพราะว่ายูกิโอะเราลองแล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่มันตายเร็ว มันก็เลยแบบตีไม่ค่อยจะจบขนาดนั้นด้วยเนาะเราก็เลยใช้เป็นเนลมาแทนเพราะว่าเนลให้โล่ด้วยแล้วก็เป็น super buff เหมือนกันก็ใช้แทนกันได้ถึงจะไม่ได้โบนัสสังหารก็ไม่ได้เดือดร้อนเนาะเพราะว่าเนลจริงๆก็แรงประมาณนึงอยู่แล้ว ในส่วนของเครื่องประดับเนาะก็เราใส่เป็นในเรื่องของเก้าอี้เนาะเก้าอี้เอสปาด้าแล้วก็ลูกบอลกะโหลกแล้วก็เป็นถ้วยชาคลาสสิก ลิงก์เนี่ยใส่เป็นเมื่อเลือดเต็มกับพวกลด cooldown ไปเนาะ อันนี้เราใส่เป็นแบบเพิ่ม damage skill เนาะกับลด cooldown แล้วก็มีเลือดเต็มเป็นแชทไป โบนัส เนี่ยเราเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage 25% กับ critical 400 เพราะเรามีแค่คัมภีร์เดียว ถ้ามี2คัมภีร์ก็ไปเปลี่ยนเป็น SP ได้เนาะ ในส่วนของตัว sup เนาะเราใส่เป็นอุ่นส้ม ก็อุ่นส้มเนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างแรงนะถึงจะมาแย่งสถานะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้แย่งขนาดนั้นหรอกเพราะว่าอุ่นส้มเองก็ไม่ได้ติดสถานะง่ายสักเท่าไหร่ ก็ของก็เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติเนาะเป็นเหยื่อล่อฮัลโลแล้วก็เบียร์เอาเบียร์มาลิงเนาะเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 30% 30% 25เรามีคัมภีร์เดียวเหมือนกัน โบนัสจะเป็นเรื่องเลือดเต็มเนาะเพราะว่าอุ่นร่างนี้เขาเป็นสถานะลูกกินก็อาจจะมีโอกาสเลือดเต็มค่อนข้างบ่อยแล้วเขาก็ตัวตีไก่เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Critical 400 ก็เหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดเรามี 2 คัมภีร์ เราก็ไปเปลี่ยนเป็น ATK 200 แทน แล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะเนล เอามา buff ก็เนลเนี่ยเราเน้น buff เนาะ เพราะฉะนั้นก็ใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติเยอะรอดโล่ ลิงก์เน้นลด cooldown กับเลือดเต็ม หรือว่าแบบถ้ามีลิงก์แบบอิจิโกะเนาะก็ใส่ไป เพราะว่ามีได้ทั้งลด cooldown แล้วก็มีในเรื่องของ เพิ่ม damage การโจมตีปกติเข้าไปด้วย จริงๆจะใส่แชทก็ได้ แต่ว่าแชทเนี่ยมันเป็นสีเดียวกับอุนฟ้าก็เลยไม่ได้ใส่เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองตีดูไป
勝ち目はない。
น่าจะต้องภาวนาให้อุนมันติด
見るがいい、目障
สถานะอุนเนี่ยแหละคือปัญหา
り、おろ。
ถ้าไม่ค่อยติดเนี่ยจะช้ามาก จริงๆอุนส้มติดก็ได้นะ อาจจะไม่ต้องเป็นอุนหลักเราก็ได้ที่ติด เพราะว่าอุนส้มก็แรง
おろ。逃が目障り、ちり、
ค่อนข้างได้อยู่นะ เพราะรู้สึกติด SP ค่อนข้างบ่อย
ちりとみ、に、目障り、お、ちり、
ก็เหมือนก็เร็วอยู่นะ พอได้พอได้ คัมภีร์เดียวหมดเลยนะ 3 ตัวละครนี้
おろ、ちりと、逃が目障り。
อ๋อ แล้วก็มันมีโบนัสเพิ่มเติมมาด้วยเนาะ จากการอัปเดตล่าสุด
おろ、
ที่เขาให้โบนัสพวก SP ATK ทุกอย่างเพิ่มมาหมดเลยเนาะ
ちり。
เรารู้สึกเราจะได้ ATK มาประมาณ 199 ก็ประมาณตีว่า 200 พอดี มันก็เลยแรงขึ้นด้วยแล้วเนาะ
すべては無。
เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเป็นยูกิโอะดูบ้างเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจริงๆเราก็มีใช้ยูกิโอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ถ้ายูกิโอะไม่ตายเนี่ยเราคิดว่าโอกาสจะเร็วกว่าเนลเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ แต่ปัญหาคือ ไม่มีโล่ เท่านั้นเลย ก็เลยค่อนข้างดูน่าจะยุ่งยากพอสมควร ยูกิโอะใส่ของเหมือนๆกันเนาะ ก็เป็นกระต่ายแล้วก็ลิงก์เน้น buff นะ damage จริงๆมันก็ได้ แต่ว่าเน้น buff แล้วกัน ใส่พวกรี skill พวกรี cooldown ไป กับเลือดเต็ม ซึ่งไม่รู้จะเลือดเต็มไหมนะ เพราะว่าตัวมันก็ไม่มีโล่นะ ก็อาจจะไม่ค่อยช่วยหรือเปล่า ยิงใส่ตายเกิดไปด้วยแล้วกัน ใส่ตายเกิดไปสักครั้งแล้วกัน เพราะว่าดูท่าทางมีโอกาสตายค่อนข้างสูง อิจิโกะเราอยู่ไหน ใส่เป็นอิจิโกะแล้วกันมีแชท มีไอเซน แล้วก็มีโกะเนาะ เดี๋ยวมาลองดูว่าใช้ยูกิโอะ buff จะเป็นยังไงบ้างเนาะ ไป
目はない。
คือยูกิโอะถ้าพูดถึงจริงๆอะมันก็ดีกว่าตรงที่มันได้โบนัสด้วยเนาะ แล้วตัวมันเองก็ค่อนข้างแรงในการออกมาตีกิลอยู่แล้วเพราะมีอาบิตี แต่ติดปัญหาคือมันไม่มีโล่ มันเลยจะลำบากเราเองแล้วก็ลำบากตัวมันเองเนี่ยว่ามันจะตายหรือเปล่า เพราะถ้าสองอุนมันก็ ไม่ได้แบบ คือถ้ารวบไม่ดีอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ ไม่ได้ เอาตีไปทางไหนเนี่ย บอสอยู่ไหนไปตีมอนงงหมดละ เนี่ยยูกิโอะมันเลือดลดเนี้ยใส่เลือดเต็มมาก็ไม่ค่อยช่วยหรอก เน้น buff เน้น buff เดี๋ยวลองอันนี้แบบเน้น buff นะ เรียบร้อย
すべては無。
ถ้ายูกิโอะไม่ตายเนี่ยจริงๆดีกว่าเนวไหมก็ อาจจะไม่มากนะ อันนี้ในกรณีที่ใส่ลิงก์แบบว่าเน้นเอา buff มากกว่าเอา damage นะ เดี๋ยวเราลองไปใส่เป็น damage ดูบ้าง เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนลิงก์ยูกิโอะกันเป็นแบบสาย damage ดูบ้างเนาะ อันนี้เมื่อกี้เราลองเป็นแบบสาย buff แต่ว่าไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ค่อนข้างช้า ช้ากว่าตอนใช้เนวอีก อันนี้สาย damage ก็คือเปลี่ยนลิงก์เนาะ เป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติทั้งหมดเลย 30 30 25 ไปเลย ไม่เอาเรื่องลด cooldown เลยนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเร็วขึ้นหรือเปล่า มา
勝ち目はない。
สำคัญคือต้องไม่ตายอ่ะ ยูกิโอะต้องไม่ตาย แล้วก็รอบไหนจริงๆ ถ้ารอบไหนติด SP บ่อยๆอะ รอบนั้นมันก็จะเร็วด้วยนะ เน้นเอา damage จากยูกิโอะอาจจะ work กว่า เพราะว่า จริงๆ อุนเราเงี้ยก็มีแค่คัมภีร์เดียวอะ มันก็ไม่ได้แรงเวอร์อะไรอยู่แล้ว damage มันก็ได้ไม่ได้แบบว่าดีมาก บอสอยู่ไหน หาบอสไม่เจอ แล้วลูกศรมันก็ดันชี้ไปแต่มอน คือค่อนข้างสุ่มเสี่ยงประมาณนึงนะ สำหรับ <laughs> ตัวยูกิโอะเนี่ย อุนเราไปแล้ว อุนส้มน็อกเลย ไม่มีโล่
逃がさん。
ไม่โหไม่จบด้วยอุ่นส้มตาย เดี๋ยวลองใหม่ อีกสักรอบแล้วกันนะ เพราะรอบนี้อุ่นส้มมันดันตายมันเลยไม่จบ มาอีกรอบหนึ่ง
勝ち目はない。
คือถ้าอุ่นส้มก็จริงๆอุ่นส้มก็เป็นตัว damage หลักเหมือนกันนะ ค่อนข้างแรง เอ้ยเอ้ยเอ้ย แต่มอนเอสปาดาไอพวกอลันคามันต้องระวังนิดนึง มันยิงเลเซอร์มันแรงมาก โดนนิดเดียวนี่คือ โดนจนได้ ไม่ได้แล้วแหละรอบเนี้ย ไม่เร็วแน่นอน ช้าเลยตอนเลือดลด เอาโดยสรุปนะก็คือถ้าอยากเล่นแบบชิลนะสำหรับอย่างเราเองเราก็ไม่ได้แบบว่าหลบเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือกันพลาดนะ ใช้เนลคริสต์มาสอะดีกว่า ดีกว่าใช้ <coughs> ยูกิโอะแน่นอน ยูกิโอะมัน ไม่มีโล่แล้วเนี่ยคือ มันลำบากแล้วเนี่ย สำหรับคนที่แบบอาจจะหลบไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างลำบากไปหน่อย ใช้เนลน่าจะดีกว่า ถ้าเราไม่เลื่อนรถก็อาจจะจบแต่เวลาเราว่าก็อาจจะไม่ได้ดีกว่าเนลขนาดนั้นนะ ดูจากสภาพแล้วจริงๆตัวละครมันค่อนข้างน้อยนะไม่ค่อยมีตัวที่แบบดีๆสักเท่าไหร่แต่ถามว่าจบได้ไหมมันจบได้นะ เพียงแต่ว่าอย่างอุนเนี่ย ก็ต้องลุ้นๆนะว่ารอบไหนจะติด SP เยอะหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องหลบดีด้วยถ้าเราใส่พวกเรื่องเลือดเต็มมานะ ก็ต้องหลบ damage ให้ดีแต่ถ้าจะเอาสบายเนี่ยเราค่อนข้างมองว่าเอาตัวที่แบบได้ทั้ง buff ทั้งโล่มาเป็นตัว sup อะดีที่สุดเพราะว่าเราจะไม่ค่อยพลาดอยู่แล้วโอกาสพลาดจะน้อยมากอย่างอันเนี้ยยูกิโอะมันไม่มีโล่ เราเองก็มีโอกาสพลาดหรือบางครั้งอย่างเงี้ยพอยูกิโอะมันไม่มีให้โล่อุ่นส้มก็ตายอะไรเงี้ยคือมันก็หลายๆอย่าง ยูกิโอะถึงจะเป็นตัวตีกิวที่ดีแต่ก็ยังขาดโล่ไปก็เลยอาจจะ ต้องลุ้นๆเอาเนาะในแต่ละรอบ สำหรับตีกิวรอบนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย